สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพามาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีการแปลภาษาที่ใกล้ตัวที่สุดนะคะ ซึ่งก็คือแอป Google Translate ค่ะสำหรับตัวแอป Google Translate นะคะ จะประกอบด้วย 3 ฟังก์ชันหลักนั่นก็คือ 1. การแปลภาษาจากข้อความตัวอักษร และ 2. การใช้กล้องเพื่อแปลภาษา 3. คือการแปลข้อความด้วยเสียงค่ะ สถานการณ์ที่ 1 การแปลภาษาจากข้อความตัวอักษร
แต่ว่าอะไร พ่อหายากจัง หาตั้งนานกว่าจะเจอ
ทำไมตะวันไม่ใช้แอป Google Translate ล่ะ
มันคือแอปอะไรเหรอ
แปลภาษาเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้กันนะ
อุ๊ยจริงอ่ะ
แค่โหลดแอปมาแล้วก็พิมพ์คำศัพท์ที่เราต้องการจะหาได้เลย ขั้นตอนแรกก็โหลดแอปพลิเคชัน เลือกภาษา แล้วก็พิมพ์คำศัพท์ที่เราต้องการจะหาได้เลย เห็นไหมง่ายนิดเดียวเอง
สถานการณ์ที่ 2 การแปลภาษาด้วยกล้อง
ใช้กล้องในการแปลภาษานะคะ อย่างแรกเข้าไปที่กล้อง เลือกภาษาที่ต้องการเลยค่ะ หลังจากนั้นสแกนที่รูปภาพนะคะ แอปก็จะแปลภาษาออกมาให้เลยค่ะ
สถานการณ์ที่ 3 การใช้เสียงในการแปลภาษา
你好吗？
I'm okay.
你叫什么名字？
My name is Mel.
你是哪国人？
I am Thai.
你好吗？
ฉันสบายดี
你叫什么名字？
อะไร
ฉันชื่อจิรพัฒน์
我叫吉拉帕特。你是哪国人？มาจากประเทศอะไร
ฉันเป็นคนไทย
我是泰国人。
สำหรับการใช้ Google Translate นะคะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เข้าไปที่ฟังก์ชันการสนทนาค่ะ ต่อมาเลือกเป็นภาษาที่ต้องการแล้วพูดนะคะ หนีห่าวมา
คุณเป็นอย่างไร